เพราะฉะนั้นเราดูจากลักษณะอันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยไม่น่าจะทำ new high อีกนะฮะ จนกระทั่งอีกปี2ปีอะนะน่าจะอยู่แถวเนี้ย sideway อยู่แถวเนี้ยนะฮะน่าจะ sideway แถวนี้เป็นเวลานานพอสมควรเลย
ค่ะ
มันสูงแล้วอย่าไปเข้าเลยครับแล้วทำยังไงรอครับรอสัญญาณเดี๋ยวก็มาใหม่ฮะสัญญาณ การรอนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลย แล้วมัน overbought เห็นไหมตรงเนี้ยมันขึ้นมาเหนือเทรนเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นก็บอกแต่แรกแล้วมันต้อง sideway down ลงไปหาเทรน มันไม่มีทางอื่นเลยครับไม่มีทางอื่นเลย
ค่ะ
ต้อง sideway down ลงไปหาเทรนแล้วไปสร้างฐานในเทรนก่อนจะขึ้นต่อได้ ถ้าตัวนี้มันขึ้นไปแล้วไม่สามารถทำ new high ได้ มันขึ้นไปสักประมาณ 4,200 4,300 แถวนี้แล้วมันลงมา มันก็จะเกิด สัญญาณที่เรียกว่า lower high ถ้า lower high เนี่ยนะพอมันแดงปั๊บนี่มันเทเลย แต่ถ้ามันอยู่แถวนี้แล้วมันลงมันไม่ขึ้นไป test high นะฮะมันก็จะไม่รุนแรงมันจะ sideway down มาเรื่อยๆช้าๆ ถ้ามันขึ้นไปทะลุข้างบนเลย นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะซึ่ง bullish มากซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่สถานการณ์ของโลกซึ่งเราไม่รู้เรื่อง fundamental เราไม่มีความรู้ สถานการณ์ของโลกมันอาจจะทำให้ทองคำขึ้นอีก นะฮะ แล้วเปลี่ยนทฤษฎีต่างๆไปหมดเลยเอาให้ดูอีกทีนะครับ
ก็เตือนไว้แล้วเหมือนกันนะคะ ระยะสั้นสำหรับทองคำที่ไต่ขึ้นมาเนี่ย ก็ยังมีภาพที่อาจจะมีการปรับฐานได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีย่อแต่ว่าก็ขึ้นไปแล้วเหมือนกันนะคะ คุณลุงคะกราฟทองคำตกลงระยะสั้นๆเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่าคะคุณลุงคะกลับขึ้นมา7วันติดกันแล้วค่ะ
คือรู้ได้ให้ดูไอ้ trend line อันเนี้ยที่มันขึ้นใหญ่เนี่ยเทรนใหญ่เนี่ย แล้วมัน overbought เห็นไหมตรงเนี้ยมันขึ้นมาเหนือเทรนเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นก็บอกแต่แรกแล้วมันต้อง sideway down ลงไปหาเทรน มันไม่มีทางอื่นเลยครับไม่มีทางอื่นเลย
ค่ะ
ต้อง sideway down ลงไปหาเทรนแล้วไปสร้างฐานในเทรนก่อนจะขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้น ทองคำเนี่ยในระยะสั้นเนี่ย ในระยะกลางแล้วกันนะฮะ มันจะ sideway ลงมาหาเทรน แต่ดูในระยะสั้นเนี่ยเมื่อมันลงมาขึ้นไปนี่ก็เป็น movement ธรรมดา ยังไม่มีสัญญาณ สำหรับคนซึ่ง เล่นตามเขียวแดงนะก็เข้าซื้อตรงนี้ แล้วตอน peak ไม่ได้ออกลงมาไม่ตกใจตอนนี้ขึ้นใหม่ๆแล้ว นะ
ค่ะ
มันจะอย่างนี้นะฮะแล้วไอ้แถบมันจะแคบเข้าแคบเข้าแล้วมันลงแล้วมันจะแดง พอมันแดงอีกทีแถวๆนี้ค่อยออก นะครับตอนนี้ก็รอเฉยๆทองคำก็ยังซื้อไว้ตั้งแต่ 3,300ตัวนี้นะครับ 3,300 ที่ซื้อไว้แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ออกครับ ตอนนี้ 4,200 ก็กำไรมโหฬารแล้วยังไม่ได้ออก ออกเมื่อมันแดงใครจะว่าโง่ยังไงก็ตามใจตอนสูงไม่ออกแต่รอออกเมื่อมันแดงเราก็ต้องยอมให้เขาว่าเพราะว่าเราไม่ฉลาดจริงๆ ตอนที่มัน top นี่เราไม่มีวันรู้เลย ว่ามัน top ตรงนี้ใช่ไหมแต่หลักการที่เราเล่นอย่างนี้เนี่ยเราได้ average คือ average การซื้อเนี่ย high หน่อย แต่เมื่อซื้อแล้วมันขึ้น ตอนนี้ก็เหมือนกัน average การขายจะ low หน่อยแต่เมื่อขายแล้วมันลง ดังนั้นการซื้อการขายเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องซื้อที่ราคาอะไรนะไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญว่าเมื่อซื้อแล้วมันขึ้น โอ้สมมติคุณซื้อได้ถูกมากเลยที่1,000 2,000นู่นนะแต่ซื้อแล้วมันลงมาเหลือ100 200เอาไง ซื้อแล้วขึ้น ขายแล้วลง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าขายจะต้องเอา top ไม่เอาเอาว่าขายเสร็จแล้วลงกันแล้วกัน เวลาซื้อไม่ใช่จะต้องซื้อที่ bottom ไม่เอาไม่เก่ง ซื้อเสร็จแล้วขึ้นกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นระบบพวกนี้มันจะกรองให้ถ้าไม่รู้เรื่องเลยอย่างน้อยพอได้ pattern ใหญ่ๆแต่ถ้าได้ข้อแม้ต่างๆมาว่าตัวไหนเป็น false signal ตัวไหนไม่ใช่ false signal เนี่ยมันก็จะกำไรมากขึ้น แต่โดยทั่วๆไปตอนนี้เนี่ยเราเปิด long position ตรงนี้และยังไม่ได้ปิด แล้วเมื่อไหร่จะปิดใจเย็นๆครับรอให้มันแดงก่อน นะครับรอให้มันแดงก่อนแต่สำหรับคนซึ่งมีความสามารถมากๆก็อีกเรื่องหนึ่งนะมันมีไฮตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4,350 ใช่ไหมถ้าตัวนี้มันขึ้นไปแล้วไม่สามารถทำ new high ได้ มันขึ้นไปสักประมาณ 4,200 4,300 แถวนี้แล้วมันลงมา มันก็จะเกิด สัญญาณที่เรียกว่า lower high ถ้า lower high เนี่ยนะพอมันแดงปั๊บนี่มันเทเลย ก็คอยแดงปั๊บคอยเข้าให้ทันแล้วกันออกให้ทันเพราะมันจะเทเร็วมากนะฮะแล้วก็วางแผนเนาะ แต่ถ้ามันอยู่แถวนี้แล้วมันลงมันไม่ขึ้นไป test high นะฮะมันก็จะไม่รุนแรงมันจะ sideway down มาเรื่อยๆช้าๆนะครับก็คอยดูตรงนี้มันจะขึ้นถึงแค่ไหน ถ้ามันขึ้นไปทะลุข้างบนเลย นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะซึ่ง bullish มากซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะตอนนี้มัน overbought อยู่ ก็คอยดู ถ้า overbought แล้วยังเกิด super bullish higher high ขึ้นมาอีก แปลว่าไอ้ตัวนี้ จะพุ่งมากแล้ว จะพุ่งลิฟต์เลยนะฮะ จะเปิดศักราชใหม่เลยของการขึ้น ซึ่งไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คอยดูต่อไปกันแล้วกัน
ค่ะ
ตอนนี้ยังเปิด
ค่ะ
long อยู่นะฮะ ถือ long position อยู่
ค่ะแต่คือด้วยความที่ยังเกี่ยวนะคะคือใครเปิด long ไปแล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยนะคะก็ถือไปตามนั้นนะคะแต่พวกที่จะเข้าณตอนนี้เนี่ยค่ะคุณลุงคะควรไม่ควรคะ
ไม่ควรหรอกครับ โดนตี <laughs> มาเจอที่ร้านกาแฟลงนะลุงตีแต่เตรียมไม่เลียวไว้แล้ว เราเข้าที่ตอนที่ต่ำครับที่เขียวแรกนี่ครับ
ค่ะ
มันสูงแล้วอย่าไปเข้าเลยครับ แล้วทำยังไง รอครับ รอสัญญาณ เดี๋ยวก็มาใหม่ฮะสัญญาณ การรอนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลย นะฮะ แล้วสิ่งที่จะแยก ระหว่างนักลงทุนกับนักเก็งกำไร ก็คือความสามารถในการรอเนี่ยแหละครับ
ค่ะจริงค่ะคุณลุงหลายท่านก็บอกว่าอยากจะมีจุดที่ซื้อแล้วนะคะทับมือเหมือนกันนะคะยังไม่ต้องรีบแต่คือถ้า in case อย่างที่คุณลุงบอกนะคะเกิด เขาไม่ย่อนะคะแล้วก็ไปต่อแบบเปิดศักราชใหม่อันนี้จะได้แรงขนาดไหนคะคุณลุงคะจากชาร์จค่ะแม้ว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันจะน้อยก็ตามค่ะคุณลุง
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ คาดเดาไม่ได้เลยเนี่ย มันจะเป็น อาจจะการซื้อครั้งใหญ่ของจีนหรืออะไรทำนองนี้มันจะขึ้นไปอีก ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันจะไม่มี target เลยครับ เท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้เลยครับ มันไปก็จะเป็นการซื้อครั้งใหญ่ของประเทศเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ที่มันจะขึ้นได้แบบเกินอันนี้ขึ้นไปเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ทำยังไงที่ถือรองอยู่เดิมก็นั่งยิ้มแก้มแตกไปเลยก็จะขึ้นมหัศจรรย์เลย
ค่ะ
นะฮะแต่ target ตรงนี้ถ้ามันขึ้นอีกนะครับ ไม่มีแล้วครับ target หาไม่ได้ ก็ต้อง run profit ไปเรื่อยๆ โดยไม่มี limit เลย แต่ถ้ามันอยู่ในระบบของมัน
ไรแนว
คือไม่ได้ขึ้นอย่าง บ้าเลือดตรงนี้นะฮะเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันลงมาสร้าง lower high เนี่ย ก็เป็น perfect ของ
ค่ะ
pattern เลยว่ามันจะเริ่ม sideway down ลงมาเพื่อสร้าง base แถวนี้ รอการขึ้นครั้งต่อไป อันนี้เข้าท่า เพราะการขึ้นครั้งต่อไปมันควรจะอยู่ใน band อันนี้ นะฮะ ใน band อันนี้เนี่ย อย่างนี้ นะฮะ และค่อยๆขึ้นเห็นไหมฮะ ค่อยๆขึ้น ไม่ใช่พุ่งทะลุไปอีก เพราะฉะนั้นเราดูจากลักษณะอันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยไม่น่าจะทำ new high อีกนะฮะ จนกระทั่งอีกปีสองปีอะนะฮะ น่าจะอยู่แถวเนี้ย sideway อยู่แถวเนี้ยนะฮะก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4,000 4,500 แล้วก็ 3,000 กว่าเนี่ยหรือ 4,000 เนี่ย น่าจะ sideway แถวนี้เป็นเวลานานพอสมควรเลย นะก่อนที่จะพุ่งไปลิบลับเลย เพราะนี่เราไม่รู้จริงๆนะอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะเมื่อไม่รู้เนี่ยนะฮะก็ตามตำราว่าเมื่อไม่รู้เนี่ยรักษาสถานะเขียวแดงเอาไว้ก่อน นะครับอันนี้เดาให้ไม่ได้เลยทองคำเพราะมัน overbought อยู่ตรงนี้ overbought มากด้วย นะครับแต่สถานการณ์ของโลกซึ่งเราไม่รู้เรื่อง fundamental เราไม่มีความรู้ สถานการณ์ของโลกมันอาจจะทำให้ทองคำขึ้นอีก นะฮะ แล้วเปลี่ยนทฤษฎีต่างๆไปหมดเลยเอาให้ดูอีกทีนะครับ มันเหมือนกับอะไรเหมือนกับหุ้นของสหรัฐนะฮะที่มันขึ้นมาเพราะการด้อยค่าของเงินนะเช่น
ค่ะ
SPX เนี่ยนะฮะเราดูเนี่ยจากการด้อยค่าของเงินเนี่ยมันทำให้หุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย วืดไปอย่างเงี้ย พอขึ้นไปตรงนี้จะไปหาเป้าที่ไหนนะครับมันไม่มีแล้ว นะฮะแต่มันจะเต็มไปด้วย ความอันตรายแถวนี้ เดี๋ยวนี้เห็นไหมฮะมันตกทันทีมันน่าเสียวไส้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเกิดสถานะอันนี้แหละครับเนี่ยมันขึ้นหรือ
ค่ะ
อย่างเงี้ยหาเป้าไม่เจอเลย นะครับแต่มันขึ้นได้ไหมได้เนี่ยดูสิดูหุ้นขึ้นอย่างเงี้ยมันขึ้นได้ เพราะฉะนั้นทองคำก็ขึ้นได้นะฮะทำยังไงถึงเวลานั้นเราถึงจะรู้นะฮะว่าอะไรเป็นอะไรแต่เวลานี้ครับเวลานี้ถือเขียวแดงไปก่อน
ค่ะคุณลุง
นะครับพยายามรักษาระบบไปก่อน นะฮะ เมื่อถือเขียวไว้ตรงนี้กำไรมากเนี่ย ทนให้ได้ไม่ใช่โอ๊ยกำไรต้องเอาทนให้ได้ ทนหน่อยแต่ครับเพราะเวลาขาดทุนเรายังทนเลย
ค่ะ
วิธีคิดอย่างนี้นะฮะถ้าเราจะขายทองคำ ที่ตรงนี้ ที่ 5,000 สมมุตินะฮะ ขายเนี่ยเราเอาทองคำให้เขาไปให้คนที่ซื้อ
ค่ะ
เราก็ให้อะไรเรามา ก็ให้แบงก์กงเต็กเรามา ก็ทำไปทำไมอ่ะเอาทองคำดีๆไปแลกกับแบงก์กงเต็ก ให้พยายามคิดในแง่นี้นะฮะแล้วถ้าเขียวเนี่ยถือเอาไว้ก่อนใจแข็งหน่อยอย่าเพิ่งขาย นะครับ